ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ทับทิมนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันประเด็นที่ว่าคุยกับฝรั่งแล้วจะได้ฝึกภาษาอังกฤษจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเราคุยภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องอ่ะ มันจะโอเคไหมนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ทับทิมนะคะ ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่โปรตุเกสมาประมาณ หก เดือนแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ทิมด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันประเด็นที่ว่าถ้าเราคุยกับฝรั่งชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยให้เราได้ฝึกภาษาอังกฤษจริงไหมเนาะ ก็คำตอบนะคะก็คือแล้วแต่คนค่ะ <laughs> แล้วแต่เราด้วยแล้วแต่ชาวต่างชาติคนนั้นด้วยว่าเขาใจเย็นพอที่จะสอนเราไหมนะคะ แต่ถ้าถามว่าได้ฝึกไหมได้ฝึกแน่นอนค่ะ ในฐานะที่ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่ใช่ไหม แล้วเราต้องไปสื่อสารให้เขาเข้าใจให้เขารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังไงมันก็ได้ฝึกค่ะ แต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วกันเนาะ และเท่าที่พิมพ์คุยกับชาวต่างชาติมาหลากหลายเนาะ ก็คือทั้งในที่ทำงานทั้งแบบว่าเจอกันในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพิมพ์สังเกตว่าคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก อย่างเช่นคนอังกฤษหรือคนอเมริกันอะไรอย่างเงี้ย ทับทิมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะเข้าใจสำเนียงไทย คือต้องบอกว่าคนไทยมีสำเนียงเป็นของตัวเอง แต่จริงๆคือมันไม่ใช่สำเนียง มันไม่ใช่ accent มันคือการออกเสียง คนไทยมีปัญหาในการออกเสียงตัวสะกดตัวท้ายตัวสะกดมาก เพราะว่าภาษาไทยของเราเราไม่ออกเสียงตัวสะกดถูกไหม อย่างเช่นคำว่ากบเนี้ยกบ กบ เราจะไม่ออกเสียงกบ ถูกปะแต่ฝรั่งอะภาษาอังกฤษมันต้องออกเสียงตัวสะกดด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษส่วนใหญ่แล้วร้อยทั้งร้อยคือแทบจะไม่ออกเสียงตัวสะกดเลย มันทำให้ฝรั่งฟังไม่รู้เรื่อง แล้วทีเนี้ยเท่าที่คุยมาคือฝรั่งที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักก็คืออเมริกันหรืออังกฤษอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างฟังเรารู้เรื่อง มันก็เหมือนกับเวลาชาวต่างชาติพูดภาษาไทยกับเราที่ที่เวลาแบบโทนมันไม่ได้อะเออวรรณยุกต์ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่เราก็ยังฟังรู้เรื่องถูกไหม เพราะว่าเราเป็นเจ้าของภาษาเราจะฟังเขารู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษกับเรา สำเนียงของคนยุโรปอะสำเนียงอินเดียอะสำเนียงเอเชียเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่ามันฟังยาก เพราะว่า เขาจะมีการออกเสียงที่แตกต่างกับเจ้าของภาษานึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาเราคุยกับเจ้าของภาษาแล้วเขาจะเข้าใจเรานะคะ อย่างเช่นถ้าพิมเคยคุยกับคนอเมริกันคนหนึ่งประมาณ หก เดือน เป็นการคุยผ่านแอปพลิเคชัน อันนี้เขาก็ใจเย็นกับทับทิมมากเลยนะ ตอนแรกก็คุย WhatsApp ทั่วไป แต่เขาบอกว่าเขาอยากให้เราฝึกการพูด เขาก็เลยแนะนำแอปพลิเคชันอันหนึ่งที่มันคล้ายๆเหมือนวิทยุอะเวลาพูดก็คือกดค้างแล้วก็ส่ง voice message ไป แต่มันเป็นการ ส่งแบบเราสามารถกดฟังก่อนได้ว่าเราพูดหรือเราพูดถูกหรือพูดผิด เออ ก็สามารถลบแล้วพูดใหม่ได้อะไรแบบนี้ มันช่วยเราได้เยอะมาก เพราะทับทิมก็กดฟังสิ่งที่ตัวเองพูดไป เอ๊ะ น้ำเสียงเราน่าฟังไหม เอ๊ะ เราพูดถูกหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเขาพูดมาเราก็สามารถกดฟังคำพูดเขาได้ซ้ำๆย้ำๆไป เราก็จะได้สำเนียงเขาไปด้วย อันเนี้ยคือดีมาก แล้วก็มีก่อนหน้านี้ที่ทีมคุยกับคนหนึ่งที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ก็ดีมากเหมือนกันที่บางช่วงที่เขาอยากจะอยากจะ correct ภาษาอังกฤษเราเขาก็จะ correct ให้เราเลย อย่างเช่นการออกเสียงแบบ comfortable จู่ๆเขาพูดกับเราที่ว่ามันไม่ได้ออกเสียงว่า comfortable นะ เขาออกเสียงว่า comfortable ก็คือตัว fort เนี่ยมันไม่ได้ออก fort เลย มันออก foot comfortable เออพูดเร็วๆ อะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้ทีมจำมาจนถึงทุกวันนี้ว่าเอออีคำเนี้ยมันต้องแบบพูดเร็วๆ แล้วพูดออกเสียงน้อยๆ เน้น stress ตัวไหนอะไรแบบนี้นะคะ ล่าสุดทับทิมก็คุยกับคนฝรั่งเศสคนหนึ่งที่เขาไปอยู่ ยู เค มาประมาณ หก ปี ก็คือภาษาอังกฤษเป๊ะ grammar เป๊ะ เขาก็คุยกับทับทิมแล้วเขาก็บอกว่า you I ขอได้ไหมขอ I ขอ correct ภาษาอังกฤษ you ได้ไหม <laughs> อารมณ์แบบว่าฟังแล้วมันหงุดหงิด เขาบอกว่าภาษาอังกฤษของทับทิมอะมันโอเค มันฟังรู้เรื่องแหละ มันส่วนใหญ่ฟังรู้เรื่อง มันฟังเข้าใจ แต่มันก็จะมีบางช่วงบางตอน หลายๆช่วงเลยแหละที่ทับทิมออกเสียงภาษาอังกฤษไม่ถูก ไม่ได้ออกเสียงตัวสะกด มันทำให้เขาฟังไม่รู้เรื่อง เออ แล้วเขาก็หงุดหงิดมาก แล้วเขาก็บอกว่าขอขอเถอะขอแก้ให้นะ you โอเคไหมทับทิมก็เลยบอกว่าเออเอาเลยเต็มที่ เพราะว่าคือไม่ได้มีคนมาจับผิดภาษาอังกฤษฉันมานานแล้ว แล้วก็แล้วด้วยความเป็นคนไทยอ่ะ แล้วถูกปลูกฝังมาแบบว่าภาษาอังกฤษอ่ะพูดเองก็ได้ พูดไปเถอะขอให้สื่อสารได้ ขอให้สื่อสารรู้เรื่อง ฟังแล้วอีกฝ่ายเข้าใจ ถือว่าประสบความสำเร็จละ อะไรอย่างเงี้ย คือถูกปลูกฝังมาแบบนี้ ทำให้เอ่อภาษาอังกฤษที่เราเรียนมา เก้า ปี สิบสอง ปี grammar บอกเลยว่า grammar อยู่ในหัวแน่นมาก แต่ไม่ได้เอามาใช้ ดิฉันพูดแบบ broken English มาตลอด ก็คือแบบพูดแบบ grammar ไม่ถูกอะแต่รู้นะว่ามันต้องพูดแบบไหน อาจจะต้องใช้ verb ช่องสองอาจ past tense past perfect past con หรืออะไรอย่างเงี้ย คือรู้แต่ขี้เกียจ เออ ก็เลย broken English ไปเรื่อยๆ จนมาเจอคนนี้เขาก็บอกว่าขอเธอขอแก้ให้ แล้วเวลาเล่าอะไรไปเขาก็ก็แก้ให้เป็นแบบ you อันนี้ past tense นะ you ต้องพูดแบบนี้นะ you ต้องใช้ verb ช่องสองนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น มันมี moment หนึ่งที่จะนั่งดูหนังด้วยกันใช่ไหม ก็มี moment เลือกหนัง แล้วฉันก็บอกว่าเรื่องนี้ฉันดูแล้ว ก็บอกว่า I watch I watch เฉยๆ ไม่ได้ นางบอกว่าดูแล้วต้องใช้ช่องสองนะ you ต้องออกเสียงถึออกมาด้วย เพราะว่า watch ต้องเติม ed พอเติม ed แล้วออกเสียงถึถูกไหม มันต้องออกเสียงว่า I watched อ่ะออกให้ชัดนะคะ <laughs> ก็น่ารักดีก็ถือว่าโอเค คือเขาพูดประโยคนึงกับทับทิมว่า you ไม่ได้ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะทำไมถึงไม่มั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษของตัวเองทำไมถึงไม่ออกเสียงให้มันถูกต้อง สิ่งที่ you พูดมาบางทีคือมันถูกหมดเลย แต่มันออกเสียงไม่ถูกต้อง I ก็เลยไม่เข้าใจ แล้วพอ I ไม่เข้าใจ you ก็จะรู้สึกว่า you ไม่เก่งภาษาอังกฤษถูกไหมเพราะฉะนั้นวิธีทางแก้ก็คือออกเสียงให้มันชัด ออกเสียงให้มันถูก แล้วพอเราออกเสียงชัด ออกเสียงให้มันถูกเนี่ย คนก็พูดออกมาแล้วคนก็จะเข้าใจ ซึ่งมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เออ ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ อ่ะ ดีป่ะนางพูดกับฉันแบบนี้ ฉันก็เลยแบบโอเค <laughs> I จะปรับแล้วกันนะ แล้วพอมาถึงจุดนี้ต้องบอกว่าฝรั่งก็มีอยู่สองแบบนะ ฝรั่งที่คุยกับคนไทยมีอยู่สองแบบ ก็คือเขาจะรู้ว่าภาษาอังกฤษของของคนไทยมันไม่ใช่ภาษาหลักถูกไหม เขาจะรู้ว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษแบบ broken English ไม่ค่อยถูกอยู่แล้ว เขาก็จะไม่ซีเรียส คือบางคนจะไม่ซีเรียส เพราะเขาแบบฟังไปอ๋อโอเค เขาเข้าใจ เขาก็จะไม่แก้ให้ ก็ถือว่าสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก็จะมีฝรั่งอีกแบบหนึ่งที่เขาที่เขาใจดีที่เขาใจเย็นและอยากสอนเราละกัน เขาจะมองว่าเฮ้ยคนนี้ภาษาอังกฤษโอเค และสามารถพัฒนาต่อได้ เขาก็จะสอนเรานึกออกปะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ตัวเราอย่างที่เจบทิมบอก ถ้าเราไปเจอคนที่ใจเย็น ใจดีและเต็มใจที่จะสอนบอกเขาเลยค่ะ แก้ให้หน่อย I พูดอะไรไปถ้า you เข้าใจแล้ว you รู้สึกว่ามันผิด you ช่วยแก้ให้หน่อย you ช่วย correct พูดใหม่อีกทีเรียงประโยคให้ I หน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยเออเขาให้เขาสอนเราเลยทับทิมว่ามันมันช่วยได้เยอะมากนะคะ ทีนี้ถามว่าถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษคุยกับฝรั่งได้ไหมอุ้ยอุ้ยได้สิ <laughs> สมัยนี้เทคโนโลยีเยอะมาก เมื่อก่อนทับทิมไปเที่ยวต่างประเทศทับทิมก็เปิด Google Translate ไปเลยค่ะ ก็คือเปิด Google พิมพ์ลงไปแล้วก็ดูนะแล้วก็อ่านเราเราต้องเป็นคนพูดประโยคนั้นให้เขาฟัง คือไม่ใช่เปิดแล้วให้เขาฟังจากแอปนะ คือเราต้องเป็นคนพูดเอง อันนี้มันก็ได้ฝึกอีกอย่างหนึ่งซึ่งพิมมองว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นคุยกับต่างชาติจริงๆอ่ะมันมันก็คุยได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องเจอคนที่ใจเย็น คนที่พร้อมที่จะรับฟังและเข้าใจเราด้วย โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย อย่างทับทิมอะเวลาคุยกับฝรั่งที่ไม่ใช่เจ้าของภาษา แล้วไปเจอคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่รู้เรื่อง ฟังฉันพูดไม่รู้เรื่อง แล้วเขาพูดไม่ได้อีกอะไรเงี้ยทับทิมไม่คุยเลยนะ รู้สึกว่าเหนื่อย <laughs> เนี่ยมันก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน ต่างชาติก็มีเหมือนกัน ถ้าเขาแบบไม่อยากคุยกับคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะเขาก็ก็ไม่คุยกับเราค่ะ เออ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษเนาะ อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราก็จริงแต่มันฝึกได้ค่ะ และวิธีการที่จะฝึกได้แบบดีที่สุดคือการได้พูดออกมา พูดบ่อยๆ พูดมันทุกวัน ยิ่งได้คุยกับชาวต่างชาติ ก็จะยิ่งทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการฝึกมากขึ้น ช่วงแรกๆอาจจะใช้แค่คำศัพท์พื้นฐาน เบสิกพื้นฐานที่เราเคยเรียนมาสมัยประถมมัธยมเลย แต่ว่าพอเรา พูดบ่อยๆ พูดคล่องๆ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราไปค้นหาคำศัพท์หรูๆมาพูดกับเขาค่ะ จนทุกวันนี้ทับทิมเริ่มคุยเรื่องการเมืองละ <laughs> จากที่เมื่อก่อนคือคุยแตะการเมืองไม่ได้เลยนะคำศัพท์เรื่องการเมืองไม่ได้เลย ตอนนี้คือแบบ เพิ่งผ่านเลือกตั้งไปไง ฉันคือต้องอธิบายเรื่องการเมืองประเทศไทยให้เขาฟังค่ะ ฉันก็เลยต้องไปนั่ง search ศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่องการเมืองมาคุย ก็คุยรู้เรื่องนะ เขาก็ดูเข้าใจทับทิมนะ ก็เลยแบบอ่ะไปอีกเลเวลหนึ่งละ <laughs> โอเควิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถือว่ามานั่งแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ